ทุกคนรู้ไหมการติดทีมชาติอะถือว่าเป็นเรื่องที่ยากแล้วนะแต่แฮงค์ของเราครับติดทีมชาติในวัย สิบแปด ปี มันยากยิ่งกว่าแต่ปัญหาเรื่องหนึ่งครับผมคือกูเหลือแค่เกมกับเยอรมันเพราะว่า เกมกับโครเอเชียผมไปปรับ setting เว้ยแล้วคือภาคนี้ปัญหาใหญ่ๆเลยนะคือการเซฟให้อัตโนมัติตอนออกครับผมทำให้เซฟเรามันไปทับกับเกมโครเอเชียไปเลยเว้ยซึ่งนี่ครับผมปรับ setting ที่ผมบอกคือตรงนี้ครับ Simulation Gameplay ครับผมตอนนี้ผมปรับ Gameplay Type เป็น Simulation เลยนะแล้วก็ข้างล่างครับผมจะเป็นของ เอ ไอ นี่ครับ เอ ไอ ผมปรับตามใน YouTube ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่าได้ไปลองมาแป๊บหนึ่งครับสุดท้ายนั่นแหละแม่งทับของกูเรียบร้อย part นี้ไปไปมากลายเป็น part ที่ต้องมา test setting เอ ไอ ครับผมไปบ่นมากพอละเราไปลุยกับเกมนี้ดีกว่าครับผมเจอกับเยอรมันใน friendly match เกมที่สองเกมแรกแพ้โครเอเชียมา สองหนึ่ง โอ้ยกูจะกูขาวโบ๊ะแล้วหลงไอ้เหี้ยจะเปิดผ้าม่านอีกทำไมไอ้เหี้ยขาวชิบหายเลยฝั่งเนี้ยเรานับเกมนี้เป็นเกมดีบิวแล้วกันนะเกมที่แล้วถือว่าไม่เป็นทางการครับผมมาดูซิ setting นี้เป็นยังไงกูเห็นมึงโชว์ใน YouTube ว่าดีกันจังลองดูเขาบุกอุ้ยตัดได้ แล้วขวาของอีเซ่ ได้อยู่ ยัดไปตรงกลางซันโชด้วยขวาไม่แล้วนี่ไงโตโมลี่ ยังเป็นเซฟแอนเดอร์สันด้วยขวาแล้วไม่ได้เก็บได้ไหม ยังเก็บได้ครับ ดีแคนไลท์เล่นที่แฮนโดสวยแล้วได้ซัดอีกแล้ว เฮ้ยรู้สึกมันยิงเยอะขึ้นนะแต่ยังไม่ใช่ฝั่งกูดูโทโมลี่ด้วยขวาครับผมแล้วอุ้ยประตูยืนไม่ดีแล้วด้วยมูโคโค่มูโคโค่รอเพื่อนเคลื่อนอยู่แทงแล้วได้ซัดครับผมอุ้ยฉลับ ยังได้อยู่ ระวังระวังของง้างง้างแน่วะอย่าถอยดิอย่าถอยดิสวยครับผมโอ้โหหลังแม่งถอยอย่างเดียวเลย ยืนหน้าแม่ง เฮ้ยสวยละสวยละอุ้ยสวยเล่นได้สวยครับผมเดินต่อเดินต่อซันโชซันโชล่วงได้ไหมได้อยู่ สี่สิบห้านาทีได้ยินแต่พาเมอร์บอลขึ้นฝั่งขวาตลอดเลยครับ อีเซ่อีเซ่ให้ที่ซันโชซันโชเพื่อนขยับไม่ได้ซันโชซัดเองแล้วไม่ตรงกรอบ เฮ้ยดูดีขึ้นว่ะ setting นี้คือยิงเยอะขึ้นครับผมไม่แบบมากึกมากักเยอะเหมือน setting ที่แล้ว เล่นกันตรงกลาง แต่เขาก็แพ็คดีนะมาแล้วดีแค่ไลท์โดนจิ้มยังได้อยู่แล้วแทงโคตรสวยครับผมไปหนึ่งศูนย์มาโคพาเมอร์พาเมอร์จี้เข้าในพาเมอร์รอเพื่อนขยับพาเมอร์ช้าแล้วกลางเราดี มีตัวเก่ายืนคู่กับตัวฟิตๆอย่างเงี้ยแล้วแทงมาแล้วมูโคโค่พลิก เฮ้ยระวังระวังนั่นไงมาแล้วแล้วนี่ไงปลายมือสวยครับผมโอ้โหเกือบมันยิงไหมเข้าหน่อยเข้าหน่อยอุ้ยสวยละสวยละบีบบีบบีบมันง้างไหมยังครับแล้วโอ้โห จังหวะขวาข้างไม่ถนัดครับผมแล้วระวังช่องระวังเขาง้างเดินให้หน่อยใครก็ได้เดินให้หน่อยไม่มีคนเดิน สวยละ สวยละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังมองไม่เห็นมองไม่เห็นแล้วเซฟเฮ้ยแล้วโอเคโอ้ย ยิงตรงรับกระชอกครับผมยิงออกปัดเข้า เกือบ มาเต็มมุมเฮ้ยตัวใกล้อุ้ยริมบอลยาวสวยแล้วสวยแล้วแล้วโอเคโอ้โหมีตัวยิงคุมเสา มาซันโชให้กูอีกแล้วกูบอกแล้วกูนิวโอนาน่าเอ้ยมึงไปหน่อยไปหน่อย ดึงกลับ โอเคเฮ้ยสายข้างถนัดสวยละสวยละอุ้ย สวยจะจัดสวยจัดจัดครับผมแล้วอุ้ยอุ้ยเฮ้ยแล้วโอเค ปล่อยกูเฮ้ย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 ไอ้เหี้ยเคลียร์ <laughs> หลังมึงมายืนใกล้กูจังวะ มีตัวมามีตัวมาดูซ้ายหน่อยขวาวิ่งแล้ว โอเคเขาเล่นซ้ายดูตัวสอดนะเว้ยมีตัววิ่งตัวหนึ่งเห็นอยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวัง เฮ้ยสวยโอ้ย อ่ะค่อยๆย่องไปมึงจะจ้องไปก็ได้แล้วหักสวยครับผมเจดอนเดือปรับตัวดู skill skill บอลติดเท้าแล้วซัดติดบล็อกครับ <laughs> แปดสิบสามนาทีผ่านเกมดูสูสีเลยนะ อือดู skill อุ้ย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  ยังไม่ยังไอ้ยังบอลแฉลบโอ้โห เคลียร์เฮ้ยแล้ว เคลียร์ออกข้างมิเชล โอ้ล้ำหน้า อืมกูทุบคอซะหรอก ไอ้เหี้ยอุตส่าห์บอลแฉลบแล้วแบบยึกยึกมาอย่างงี้แล้วปัดได้อะ เล่นสั้นเล่นสั้น ทุเราไปเจ็บสองนาทีครบแล้วด้วยจบไปเลยครับผมโอ้โห นึกว่าจะโดนท้ายเกม รู้สึกว่าดีว่ะ setting แบบนี้ดีอยู่ใครจะเอาคอมเมนต์นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปทิ้งไว้ในเพจแล้วก็ฝากไปกดไลค์เพจด้วยอยากได้สัก หนึ่งพัน ไลค์สักทีครับผมเพจ <laughs> ไอ้เหี้ยทิ้งทิ้งเป็นเมียน้อยเลยเพจกูอะ ความพึงพอใจของทีมชาติคือเป็นมือหนึ่งเลยพิกฟอร์ดก็พิกฟอร์ดเถอะหายไปจากสารระบบแน่นอนส่วนในสโมสรก็ยังเป็นสำรองแต่ก่อนจะไปครับผมถ้าใครอยากดูลุงนุคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ขอคนละหนึ่งไลค์ครับผมไม่อยากจะขอเยอะแต่พันไลค์ผมว่าถึงแน่นอนผมขอสักพันห้าถึงสองพันได้ไหมถ้าใครอยากดูยูไนเต็ดในมือของลุงนุขอแค่นั้นพอครับผมตอนนี้ในลีกเราอยู่อันดับที่สิบมีหกคะแนนจากสี่เกมผมต้องการติด top two top two มีสิบคะแนนทั้งสองทีมเลยต้องสี่แต้มแล้วก็ต้องลุ้นให้โซนหัวหัวเขาสะดุดกันบ้างโอ้ยไม่ง่ายว่ะมาสิบเอ็ดตัวจริงเกมนี้ประมาณนี้เลยครับผมเราได้ลงตัวจริงอีกครั้งหนึ่งไม่พลาดแล้วนะไม่พลาดแบบครั้งที่แล้วแล้วนะโจนเออไม่พลิกกลับหลังแล้วโอเคเออแค่นี้กูก็พอใจแล้วไปค่อยๆไปนั่นแหละเข้ากลางอย่างสวยง้างได้ไหมไม่ครับอุ้ยสวยแล้วซ้ายติดเซฟโอ้โหยังไม่มา ไม่กลับหลังแล้วอย่างนี้ก็สุขสบายหน่อยแล้วสวยเลยครับ ยังไงโยกโอ้สวยให้แล้วพลิกแล้วซ้ายได้ซัดไม่ตรงกรอบเออ เดี๋ยวกูปักหมุดไว้ในเพจครับผมเผื่อใครรำคาญบอทไม่ยิงบอทไม่พลิกไปข้างหน้า ระวังนะระวังเขาง้างแม่งง้างแล้วมันยังยังครับ ลองบอลฉลับด้วยอุ้ยเดิน เดินหน่อยเดินหน่อยแล้วนี่ไงเซฟอีกแล้วครับ <laughs> กูเตรียมพุ่งแล้วเมื่อกี้เดินชิดเดินชิดต่อส้นสวยเดินเดินเอาแล้วมันเอาแน่มันเอาแน่ ยังเอาแล้วโอเคอุ้ยอุ้ยแล้วเฮ้ยโอ้โห มันยิงหรือจ่ายวะเนี่ยจังหวะแรกยิงครับแล้วแล้วโอ้โหกูไปนู่นแล้ว ดูดิ <laughs> ทิ้งตัวไปแล้วครับผม กลับตัวไม่ได้ครับจะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึง ตรงประกบตรงกลางหน่อย ตรงกลางหน่อยครับตรงกลางหน่อยเดินเลยเดินเลยเดินชิดเลยเดินชิดเลย ไม่คอร์สด้วย สวยละเดินมาระวังครับตรงกลางนั่นไงเอ้ยเดินหน่อย เดินหน่อยเดินหน่อยแล้วเสาแรกกูว่าแล้วเกือบพุ่งผิดเอาหน่อยเว้ยเอากลับมาก่อน ครึ่งแรกโดนไปลูกนึงครับผมจากจังหวะเหมือนกึ่งยิงกึ่งผ่านแล้วมันกลายเป็นว่ากองหน้าเขารับได้ครับสุดท้ายโดนจ่อๆ สวยเอ้ยระวัง มาเอาแล้วได้อยู่สวยเก็บรับใหม่แล้วกูว่าต้องสักทางอื้อ บล็อกดีสวยแล้วโอเคโอเคเฮ้ยโอ้ยง้างไหมยังครับสวยเอ้ยเอ้ยแล้ว เอ้ย โอ้ ไอ้เหี้ยปัดไม่ออกเหรอ แม่งเอ้ยครั้งที่สองมาแล้วอย่าให้มีครั้งที่สองไอ้เหี้ยต้องอย่าให้มีครั้งที่สามแล้วถ้าอย่างเงี้ย สวยครับผม เอานี่ไง สักลูกก่อน สักลูกก่อนเก่งแล้ว ไอ้ไอ้สวยแล้วโอ้โห ง้างได้ไหมไม่ง้างรอเพื่อนรอเพื่อนแล้วง้างเองตรงตัวโอ้โห นั่นไงตัววิ่งแล้ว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 โอ้ยเขาวิ่งไอ้เหี้ยเขาวิ่งจนล้ำแล้วยังไงแล้วซัดเอง อ้าว เหมือนจะได้แฮนด์บอลโอ้แน่นอนถ้าแฮนด์บอลอะตอนนี้โอ้โหเรตติ้งฟรีคิกผมเยอะด้วยนี่ไง มาตีไข่แตกจากลูกฟรีคิก มาสักสี่หลอดสวยๆเลยแล้วดูปั่นโค้งๆแล้วซัดอีกทีติดเซฟโอ้โห ต้องขึ้นมาซัดเองแล้วดูครับผมโอ้โหเป็นไงเปลี่ยนท่ายิงมาแล้วแต่ไม่ได้พาไปดูใน part ที่แล้ว สวยได้ง้างไหมยังเอายิงไกลยังครับได้พลิกพลิกพลิกนั่นแหละสวยแล้วง้างซ้าย แล้วโอ้โหกดจะกด ได้อยู่ปะได้อยู่ ขอแม่นๆหนึ่งลูกตอนเนี้ยมันเออได้อยู่ขึ้นแล้วซัดซ้ายโอ้โห พูดถึงหนึ่งลูกแล้วกูท้อกับตัวเองไอ้เหี้ยพลาดอีกแล้ว สวย ได้ง้างนั่นแหละแล้ว <laughs> ขยันยิงทิ้งซะด้วย โอ้โหพลิกสวยป่ะพลิกสวยป่ะยังเฮ้ยแล้วโอเคนิ่มๆครับผมเออนอนไปก่อน <laughs> ขึ้นเกมไม่ได้เลยครับผมโอ้โหแล้วเจอทีมต่ำๆอย่างนี้แม่งเจอแพ็คเกมรับอย่างเงี้ยแล้วเรามาพลาดโอ้โหแม่ง สองลูกถือว่าเอาจริงๆแม่งจะเรียกว่าพลาดทั้งสองลูกผมก็คิดอย่างนั้นได้นะแล้วโอ้โห ขอโทษ <laughs> ลูกสองนี่รับไปคนเดียวครับผมลูกแรกคือมันยังเป็นกึ่งยิงกึ่งผ่านแล้วกองหน้าเขามันมาจับบอลได้ไงแล้วเราพุ่งไปแล้วเปอร์เซ็นต์ครองบอลเราดูดีกว่านะเว้ยโอกาสจบนี่สิบสองแต่ไม่ได้สักประตู ไอ้ยิงไกลตอนฝึกมันง่ายอะแต่พอเจอจริงๆมันจ่อๆทำไมแบบไอ้แค่จ่อๆเลยแม่งยิงแบบผ่านไปได้แบบดื้อๆโหกูชี้หน้าด่าใครเนี่ยแฮงใจเย็นแฮงขอเซฟลูกยิงไกลเพิ่มดิผมอยากให้มันยิงจ่อๆแบบแสกหน้า ทำไมมันถึงเซฟไม่ได้วะโอ้โหอย่างนี้สบายเลย นะลองยืนแบบตำแหน่งตรงๆโอ้โหมันง่ายมากอ่ะ ซ้อมโคตร <laughs> ง่ายเลยหมูหนามจริงสิ่งหนามซ้อมนี่หว่ากูเนี่ยแล้วดูครับผมทุบออกง่ายๆเนี่ยไอ้ลูกยิงแบบออกซ้ายออกขวาผมทันตลอดเลยนะตอนนี้ปัญหาคือลูกตรงตัวเว้ยมาลองดูลูกตัวตัวดิ ออกมาแล้ว บล็อกสวย โอ้ไม่ทิ้งตัวเนี่ย action บางจังหวะมันพลาดเว้ย นี่ไงสวยครับผมปลายเท้า เนี่ยบล็อก <laughs> แม่งทิ้งผิดฝั่งเลยเกมนี้เกมเยือนที่ Stadium of Light ครับผมของ Sunderland เป็นเกมไม่ง่ายแน่นอน ถึงอันดับจะต่างกันพอสมควรครับแต่ผมไม่ได้ดูล่าสุดกูอาจจะอยู่ต่ำกว่ามันด้วย เล่นเป็นทีมเยือนเซฟกระจายขออย่ายิงตรงตัวกูขอแค่นั้นพอออกซ้ายขวาเดี๋ยวกูพุ่งเซฟเอง reflex กูเยอะครับแต่ใช้กับการยิงตรงตัวไม่ได้กูละงงจะคอนเทนต์ทุกวันก็ไม่ได้นะเขาแบบหล่อๆสักวันมันจะเป็นอะไรไปใช่ไหมเอาก่อนเลยโจนโจนอย่าพลิกกลับหลังสวยออกซ้ายแล้วง้างแล้วง้างซ้ายยังนั่นแหละแล้วง้างยังดึงเข้าขวา <laughs> มึงเกมนี้ต้องชนะแล้วว่ะอย่างน้อยหกแต้มไป ซันเดอร์แลนด์แล้วนับหนึ่ง สวยจัดพลิกแล้วซ้ายไปขวาก็ได้ดึงซ้ายมึงจะดึงซ้ายต้อง <laughs> เกมนี้กองหน้าเปลี่ยนด้วยแล้วโอ้โหแม่งคมเฉยดูดึงใช้พิงครับแล้วสะบัดซ้าย ไปอุ้ยสวย เคลื่อนมีตัวเคลื่อนไหมไม่มีเล่นคนเดียวเล่นคนเดียวเล่นคนเดียวโยกเข้าซ้ายโอ้โหดู skill skill แล้วซัดขวาติดบล็อกครับโอ้โห เฮ้ยเดินชิดหน่อยเดินชิดหน่อยไม่ง้างยังไม่ง้าง ยังยัง โอเค <laughs> ไอ้สัตว์ถ้าเหวอเข้าอีกนี่กูโกรธจริงๆด้วยรอบเนี้ย ตัวกลางโอ้โหแม่งทิ้งหน้าเดียวดายจัดแล้วโอ้ไม่ได้แล้วครับผมมาแล้วต้องเดินให้หน่อยกลางต้องเดินมา แล้วบล็อกสวยเออชิดไปชิดไปโอเค คืนได้ คืนได้นะ ศูนย์ต่อหนึ่งครับผมจากลูกยิงสุดสวยของกองหน้าครองบอลเหนือกว่าเจ้าบ้านโอกาสจบก็เหนือกว่ายอมคาลิกเรื่องครองบอลครับแต่จบสกอร์ผมอยากแบบสองสามศูนย์อย่างเงี้ยอยากเห็นอย่างนั้น ระวังครับระวัง ได้อยู่ ชิบหาย ได้ อันนี้ส่งจากการซ้อมตัวต่อตัวเลยนะเว้ยเฮ้ยแล้วชิบหายนี่ไงเซฟเคลียร์ อย่าเพิ่งโดนนะกูจำได้เกมที่แล้วก็ประมาณนี้แหละนาทีที่ห้าสิบกว่าๆอยากจะโดนล่อเอานั่นแหละอย่าให้เขาเล่นง่ายอืมกลางมา อุ้ย เอาแล้วเอาแล้วแล้วสวยเฮ้ยแล้ว อ๋อ ล้ำโอ้ ตายเข่า ไปกูขออีกลูกได้ไหมกูขอร้องกูว่ามันตุ้มๆต่อมๆมันเริ่มเสียวๆแปลกๆนั่นแหละแล้วซัดติดบล็อกอีกคืนคืนโจรก่อนไม่ได้ไม่ได้โยกโยกเองครับโยกเองแล้วอุ้ยสวยจัดจัดปาดเข้ากลางติดอีกแล้ว ไม่เอาไม่เอาตัวกลางอย่าออกไป สวยครับผมโอเคอ่านดีอ่านดีอุ้ยกูจะออกทันหรือเปล่าเนี่ยยืนหน้าเส้นเลยอุ้ยสวยละสวยแล้วแล้วนี่ไงโอ้โหรู้อยู่แล้วคือในเพื่อนนั่นแหละสวยจัดตัวกลางตัวกลางรออยู่นั่นต้อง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 โดนแล้วเอาอีกแล้ว นั่นแล้วกูขึ้นอีกแล้วไอ้เหี้ยขาลิกก็ขยันสั่งลงอย่างเดียวก่อนตัวนี้แล้วได้มงด้วยตีเซฟครับโอ้โห แล้วจบเกมไปเลย ประตูชนประตูเดียวนาทีที่สิบครับผมของกองหน้าหมายเลขเก้าโอ้โหแต่เกมนี้ผมโชว์ฟอร์มเทพอะเซฟกระจายครับผม ก็ถือว่าแก้ตัวจากเกมที่แล้วได้แล้วกันนะเกมที่แล้วพาทีมแพ้แบบไม่น่าแพ้ครับอืมเป็นไง ไอ้ครั้งแรกเลยนะที่ฟอร์มดีเล่นกองหน้ากูยังไม่เคยฟอร์มดีขนาดนี้อะมึงคิดเอาแล้วกัน ถือว่าเป็นผลงานที่น่าจะดีที่สุดแล้วตั้งแต่ขึ้นมาค้าแข้งในฟุตบอลระดับอาชีพได้ skill point มาอีกสามนะความพึงพอใจนี่ไม่ต้องพูดถึงตอนนี้การเซฟประตูผมว่าประมาณเนี้ยผมโอเคสุดละ reflex ใช้ได้ครับผมถ้าอยากเพิ่ม น่าจะเป็น possession ผมว่าการยืนตำแหน่งต้องมากกว่านี้หน่อยส่วนอีกหนึ่งเรามาถอดจาก passing มาเป็นสองแล้วก็ไปใส่นี่ดีกว่า ขอดูเสียงกองเชียร์หน่อยสิชาวทวิตฟอร์มกูอย่างนี้ชมกูบ้างได้หรือยัง We are winner everything เออเราชนะในทุกอย่างครับผมแล้วโอ้โหเป็นไงมีแต่คำชมนี่ Player of the Match ครับผมในเกมนี้เออเดี๋ยวคอบินมึงมีปัญหาอะไรกับกูมึงดูไฮไลท์ไฮไลท์ก็มีแต่กูเซฟไอ้สัตว์ รอบนี้อยากลองฟรีคิกว่ะไหนๆเป็นตัวสังหารฟรีคิกของทีมแล้วไม่มีเจ็ตบอลนี่ยากเข้าไปใหญ่ครับดูจังหวะปั่นด้วยซ้ายแล้วโอ้โห ปั่นยังไงให้เข้ามาประมาณนี้ เพิ่มไปอีกไม่มีเดดบอลเราต้องใส่แรงขึ้นแล้วดูข้ามแล้วโอ้โห เฮ้ยพอจะจับจุดได้แล้วนี่เราต้องประมาณนี้ให้มันเลี้ยวอ้อมนี่เลยแล้วก็สูงๆหน่อย ตีกันเชียงขวาแล้วโค้งเสียบครับผมเราอ้อมกำแพงเลยแล้วกดลง แล้วก็เฉียงหน่อยให้มันเลี้ยว ไม่ได้วะต้องข้างๆหูประมาณนี้ขึ้นสี่นั่นไงขึ้นห้าสวยนะสวยนะปั่นโค้งนี้สวยนะ ระยะไกลขึ้น เอาข้างหูเหมือนเดิมแล้วก็กด เกือบเต็มหลอดสวย อยู่ที่โค้งครับอยู่ที่การโค้งแล้วสิ ถ้าฟรีคิกจะดีขนาดนี้นะขอสักทีเถอะตัวจริงต่อเนื่องมาพร้อมกับฟรีคิกที่สุดคมใครก็ได้เรียกฟรีคิกหน้ากรอบมาระยะไหนก็ได้ครับผมฝึกมาแล้วไปสามแต้มอีกหนึ่งเกมแล้วเดี๋ยวไปเช็คตารางคะแนนกัน ถ้าไม่ได้สามแต้มกูไม่เช็คนะ ระวังเขาพลิกอุ้ยสวยอ่ะโอเคอย่าให้เขาง้างง่ายๆนี่ไงอุ้ยโอเคเก็บนิ่มๆโอ้โหโดนตัดด้วยระวังระวังง้างไหมง้างง้างอย่างนี้โอ้โหสบายสบายค่อยๆไม่ต้องเร่งครับโอเคกองหน้าเขาน่าจะพลิกอย่างเดียวอุ้ยโอเคเก็บนิ่มๆครับตรงกลางมีตัวหนึ่งขวาสุดว่างเขามาสุดเส้นเฮ้ยระวังเขาคอสผมว่าคอสแน่ผมว่าคอสแน่คอสไหมนั่นไงแล้วสวยครับผมเฮ้ยแล้วออกไวไปเลยในบ้านมึงเล่นให้มันเหมือนนอกบ้านเลยดิสวยครับนี่กองหน้าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เข้าซ้ายแล้วซัดเองลงมือเลยระวังระวังมาแล้วมาแล้วง้างไหมระวังง้างเอ้ยเอ้ยเอ้ยแล้วโอเคอย่างนี้นิ่มๆครับเออกูนึกว่าจะเหวออีกแม็กกี้ไม่มีเพื่อนมา support เลยเออให้ก่อนอุ้ยฮะกูเข้าใจแหละว่ากูอยาก save เว้ยแต่ <laughs> มึงไม่ต้องเคลียร์ให้เขามาเปิดมุมขนาดนี้ก็ได้นะเอาสวิงโอ้สวยอย่างนี้เก็บนิ่มนิ่มเลยครับผมแล้วตัวบนมีตัวหนึ่งไปได้ไหมได้ไหมโอ้ขอโทษเฮ้ยถ้าแยงออกไปไม่แม่นเลยว่ะเขาพลิกนิดเดียวหายอุ้ยอย่าอย่าสวยโอเคเฮ้ยเดินหน่อยเดินหน่อยโอ้โหดูตำแหน่งครับโอ้โหผมขยับหลุดไปซ้ายนิดนึงเมื่อกี้แล้วมันกลับมาไม่ทันเนี่ยจังหวะเนี้ยแล้วผมเห็นให้ผมนึกว่ามันจะง้างเว้ยผมก็ขยับไปฝั่งนู้นสุดท้ายมันแทงคืนกลับมาครับแล้วโอ้โหเนี่ยกลับมาดีแล้วนะแต่มันไม่ทันเออนั่นแหละพลิกนั่นให้สวยเอากลับมาแทงแทงไปโอ้โหเอาอีกแล้วเริ่มเห็นแก่ตัวแล้วบอลไม่ค่อยไปข้างหน้านี่ไงพูดถึงก็มาแล้วอุ้ยพลิกสวยแล้วโดนจันสวยงามครับระยะนี้โอ้โหแล้วเหลืองด้วยมาในเวลาที่สำคัญครับผมเพิ่งฝึกเลยเดี๋ยวลองดูเหลี่ยมที่เราฝึกดูว่าจะได้ไหมนี่นี่เหลี่ยมที่ฝึกคือเหลี่ยมนี้ครับแล้วกดลงมาแล้วก็นี่สวยสี่หลอดโค้ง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 โอ้โหโค้งไม่พอสับดีรออะไรอะตอนซ้อมกับตอนยิงจริงแม่งไม่เหมือนกันเลยอะทิศทางน้ำหนักผมเท่ากับตอนซ้อมเลยแต่มันไม่โค้งเท่าขนาดนั้นอะเฮ้ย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 ระวังมีช่องอะไรไงกูว่าแล้วแล้วโอ้โหแล้วเอา action กูไปอีกแล้วโอ้ยกูว่าจะแตกเพราะ action แล้ววันง้างไหมรอบนี้ยังแล้วง้างเฮ้ยทันไหมไม่ทันโอ้โหเซฟสวยข้างหน้ามีตัวเดียวดึงช้าเลยขวาวิ่งแล้วแทงสวยจัดโจรโจรกัดฟัน ไอ้เหี้ยเผื่อขนาดนี้เอามอไซค์เขาด้วยดิ ให้มันแย่งกันเองเฮ้ยเฮ้ยเดินหน่อยเดินหน่อยนั่นไงแล้วโอเคนิ่มๆครับผม เอออุ้ยสวยจัด แล้วโอ้โหรีบไปไหนอ่ะ โอ้มึงจี้ได้เยอะเลยเมื่อกี้โยกโคตรดี บีบบีบเข้าไปบีบเข้าไป เออแล้วสวยครับผมเออตรงตัวมันต้องอย่างนี้ดิวะแต่ข้างหน้าไม่มีใครเลยอ่ะ เฮ้ยแล้วโอ้โห ไอ้สัตว์เลยส่งกักอีกกูชีวิต สวย เออนี่แหละแล้วโอ้โหมีตัวกลับมาทัน แล้ว ไม่น่าใช่จุดโทษครับเราน่าจะเสียแฮนด์บอล เอ้ยเอ้ยเอ้ยกลางไม่เข้า แต่เขาไม่ค่อยง้างโอเคก็ยังดี อุ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วแล้วนี่ไงเต็มมือสวยครับผมแล้วจบเกมไปเลยอืม จังหวะเขาทำไม่ดีกว่าเกมเนี่ย เฮ้ยผมเซฟเยอะอยู่นะแต่ไอ้ที่จังหวะที่โดนคือ จะเรียกว่าผิดพลาดไหมนิดนึงครับผมไปเราไปดูผลประกอบการกันดีกว่าสามเกมในลีกโอ้โหแพ้สองชนะหนึ่ง อยู่อันดับที่สิบสองเลยว่ะปัญหาคือการจบสกอร์ว่ะไม่คมแต่ก็จะพูดยังไงดีบางเกมที่ไม่คมเราก็ควรไม่เสียประตูแม่ง <laughs> balance แม่งไม่มีเลยครับแต่ก็ต้องปรับกันต่อไปครับผมมันดีขึ้นในบางจังหวะแล้วก็แย่ลงในบางจังหวะแต่บอกเลยครับ setting นี้แม่งโคตรถูกใจครับถ้าใครที่เล่น goalkeeper เดี๋ยวผมปักไว้ในหมุด <laughs> บอกครั้งที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ก็ถ้าชอบคลิปนี้ครับผมขอคนละหนึ่งไลค์และคอมเมนต์พูดคุยครับชอบมากๆ subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของเจ้าหนูเบนจามินแฮงค์